สวัสดีครับมาพบกับร้าน168 bike เช่นเคยนะครับ เรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า Z900 ปี 2019 นะครับ สีดำทั้งคันนะครับ รถคันนี้ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ 219,000 บาทนะครับ รถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ 2 บริษัทนะครับ บริษัทแรกตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ บริษัทที่2นะครับ บริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 27,750 บาทนะครับ รถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 17,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถคันนี้ของแต่งได้ไปก็จะมีกระจกปลายแฮนด์นะครับ มีกันล้มนะครับ มีท่อนะครับ burnout นะครับ มีท้ายสั้นนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูดีกว่านะครับ คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถดูรถตัวจริงได้ร้านเลยนะครับ รหัสติดต่อท็อปเจ้าคันนี้นะครับ รหัส 14 นะครับก่อนรถฐานะเราไปนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์1เดือนหรือ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน68 bike ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ